การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ ห้าร้อยหกสิบหก สิ่งมีชีวิตโบราณ หลังจากที่ได้เกาะมาแล้ว ไอเทมต่อมาก็คือคทาสีแดง ฉางเย่ได้หยิบมันขึ้นมา มันคือ Coral Staff Mythical Staff Magic Attack สี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถึง ห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อสวมใส่เพิ่ม damage และผล heal สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเมื่อปล่อย skill ได้สำเร็จ มีโอกาสที่เป้าหมายจะโดนปะการังอัดเข้า เป้าหมายจะเคลื่อนที่ไม่ได้เป็นเวลา ห้า วินาที รอการตรวจสอบ เลเวลที่ต้องการ หนึ่งร้อยสามสิบ ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง ยี่สิบ เลเวล แม้ว่าดาฟโฟดิลจะทึ่งเมื่อเห็นมัน แต่เธอก็ได้พูดขึ้น พี่สโนว์ ฉันมี Epic Comic Branch of the Tree of Life อยู่แล้ว เธอน่าจะเอาคทานี้ไปนะ คทาของดาฟโฟดิลก็เป็นของระดับ Mythical เหมือนกัน แม้ว่าคทาของเธอนั้นจะเป็นของเลเวล หนึ่งร้อยสิบ แต่ status ก็ไม่ได้ห่างจาก Coral Staff มาก Little Snow นั้นก็ไม่ได้ทำตัวเสแสร้งแบบที่เธอทำปกติ เธอแค่มองไปที่คทานั่นแล้วก็โยนใส่ช่องเก็บของของตัวเอง เธอใส่มันตอนนี้ยังไม่ได้ เธอต้องเก็บเลเวลเพิ่มอีกเหมือนฉางเย่ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนั้นไม่ได้มีเอฟเฟกต์ลดเลเวล มันเป็นของระดับ Violet Platinum Level หนึ่งร้อยสามสิบ มันคงถูกเอาไปขายเท่านั้น ยังไงซะพวกเขาก็คงใส่ของระดับ Mythical แล้วตอนที่เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ จากนั้นฉางเย่จึงหยิบ skill book ขึ้นมา อย่างกับว่ามันเป็นของล้ำค่าที่ควรจะดู Skill Book Superior Indiscriminate ใช้สอน skill Superior Indiscriminate ความต้องการไม่เจาะจง เลเวลที่ต้องการ หนึ่งร้อย ฮะ skill เสริมอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉางเย่พูดขึ้นมาด้วยความแปลกใจ พร้อมกับสะกิดยายตัวเล็กที่กำลังเพ้ออยู่ ยายตัวเล็กออกมาจากฝันได้แล้วมาดูนี่เร็ว ไม่งั้นฉันจะเอาไปเองนะ ในที่สุดดิสเลอร์ก็หลุดออกมาจากความฝันแล้วแย่ง skill book มา จากนั้นเธอก็รีบตบเข้าตัวเอง แล้วเรียนรู้ skill นั้นทันที เธอทำมันอย่างรวดเร็วจนฉางเย่อธิบายความเร็วนี้ไม่ได้ หลังจากนั้นยายตัวเล็กก็เอาคำอธิบายขึ้นมาดู Superior Indiscriminate เพิ่มเอฟเฟกต์เวลาของ skill Indiscriminate อีก ห้า วินาที เวลาเริ่มต้นของ Indiscriminate ก็คือ สิบ วินาที บอกได้เลยว่าการโจมตีกายภาพใดๆของผู้เล่นนั้นจะเป็น Critical หมด หลังจากที่เวลายืดเป็น สิบห้า วินาที นี่มันถือว่าเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งของ skill เลย แม้ว่ามันจะแค่ ห้า วินาทีก็เถอะ ว้าว สถานที่นี้มันดีจริงๆ มีพาหนะตั้งเยอะ อุปกรณ์ก็เยอะ มรดกอีก แล้วยังจะ skill book ด้วย นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆเลย Little Snow นั้นอดไม่ได้ที่จะแสดงหน้าโลภออกมา และเธอก็พูดต่อ นี่เราควรยึดแผนที่ตรงนี้ซะ แล้วก็ไม่ต้องแบ่งให้คนอื่น ฉางเย่นั้นส่ายหน้าแล้วก็ไม่พูดอะไร เขาไม่เคยได้ยินชื่อที่นี่มาก่อนในชีวิตก่อน ฉางเย่เชื่อว่ามันต้องมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องของ quest อย่างมาก ไม่งั้นแล้วทำไมสถานที่แบบนี้ถึงรอดจากพวกกิลที่หิวโหยได้ล่ะ แต่กลับปรากฏว่ามันโผล่ขึ้นมาหลังจากที่ฉางเย่รับ quest แบบมีอันเดียวนั้นมา ฉางเย่ได้เก็บแผนที่สมบัติออกมาจากศพของบอส เพราะมีแค่เขาคนเดียวที่รับ quest คนอื่นๆเลยเก็บมันขึ้นมาไม่ได้ ติง คุณได้รับไอเทม The Pirate's Treasure Map ติง คุณได้ฆ่า Black Beat Ditch และเอาแผนที่สมบัติกลับมา ติง คุณได้ทำ quest The Pirate's Treasure Map สำเร็จ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ห้าล้านหน่วย ติง คุณได้รับ quest โดยอัตโนมัติ Access to the Treasure Access to the Treasure ความยากระดับ ดี รายละเอียด คุณได้รับแผนที่สมบัติกลับมา หลังจากที่ศึกษามันแล้ว คุณพบว่าตำแหน่งของสมบัตินั้นอยู่ในบาโรกไอแลนด์นี่เอง นักรบ มันได้เวลาที่จะเก็บเกี่ยวผลจากชัยชนะแล้ว เดินหน้าต่อ และเอาความร่ำรวยมหาศาลที่คุณควรจะได้ไป ฉางเย่จึงแตะไปที่แผนที่สมบัติ แผนที่สมบัตินั้นเปล่งแสงออกมา และแสดงภาพโฮโลแกรมของทั้งเกาะออกมาด้วย มุมขวาของแผนที่มีจุดสีแดงกระพริบอยู่ มันต้องบอกตำแหน่งของสมบัติแน่ๆ ได้มีเส้นทางที่นำไปสู่สมบัติบอกในแผนที่ ทั้งสี่คนนั้นเดินตามเส้นทางนั้น และไม่นานก็ได้มาถึงจุดหมาย ทั้งสี่คนนั้นพบกับทางเข้าลับที่อยู่ด้านล่างหินก้อนยักษ์แทบจะทันทีที่มาถึง ฉันละสงสัยจริงๆว่าสมบัติจะเป็นอะไร ดิสเลอร์นั้นดูตื่นเต้น ฉันน่ะไม่ได้โลภนะ แค่อยากได้สักสองแสนทองก็น่าจะพอใจแล้ว ดิสเลอร์ เธอนี่คิดเกินไปหน่อยไหม เลเตอร์สโนว์เหมือนจะเริ่มสอนบทเรียนชีวิตให้ยายตัวเล็ก เงินแค่แสนจะไปพอได้ยังไง อย่างน้อยเธอก็น่าจะขอเป็นล้านสิ <laughs> ตาของทั้งสองพี่น้องเนี่ยเหมือนเป็นประกายรูปเงินขึ้นมาทันทีเลย ฉางเย่อดไม่ได้ที่จะคิ้วขมวด ทุกอย่างที่สองพี่น้องนี้คิดมีแต่เงินจริงๆ เอ่อ ถ้าความยากของ quest นี้เป็นระดับดี งั้น quest ก็น่าจะง่ายนะสิ ทั้งสี่คนจึงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็ได้มาถึงหน้าถ้ำหลังจากเดินลัดเลี้ยวมาหลายรอบ งั้นสมบัติอยู่ไหนกันล่ะ ดิสเลอร์ทำตาปริบๆ พร้อมกับมองเข้าไปในถ้ำ ถ้ำนี้ไม่ได้ใหญ่ มีโต๊ะหินสีดำวางอยู่ที่ใจกลางถ้ำ โต๊ะหินนั้นส่องแสงสีดำแปลกๆออกมา โดยที่รูปโต๊ะนั้นว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง ฉางเย่เองดูก็รู้สึกแปลกใจและได้พูดขึ้น หรือว่ามันจะอยู่ใต้โต๊ะนั่นล่ะ ยกมันขึ้นเถอะ ดิสเลอร์เนี่ยเป็นคนชอบใช้กำลังจริงๆ หลังจากที่เธอพูดเสร็จ เธอก็วิ่งไปที่โต๊ะทันที และใช้มือของเธอจับเข้าไปที่โต๊ะทำตามที่เธอพูด หยุด ร่างจำลองของ Stone Giant โผล่ขึ้นมาจากโต๊ะหิน มันตะโกนใส่ดิสเลอร์ด้วยใบหน้าที่หงุดหงิด อย่า นี่แกเป็นใครถึงมาสั่งฉันฮะ แล้วทำไมฉันต้องมาทำตามที่แกพูดด้วย ดิสเลอร์นั้นคิ้วขมวด ดิสเลอร์พยายามยกโต๊ะ แต่นั่นมันก็ไม่กระดิกเลยสักนิด เธอกำขวานและเหวี่ยงเข้าใส่โต๊ะหินนั้นอีกครั้ง แกร่ง เสียงปะทะดังสะท้อนไปทั่ว แม้ว่าโต๊ะหินเนี่ยจะดูเหมือนเป็นของแข็งมาก แต่มันทนการโจมตีไม่ไหวอยู่แล้ว หลังจากโดนโจมตีอยู่หลายรอบ โต๊ะนี้ก็ถูกผ่าออกมาเป็นสองส่วน เจ้า Stone Giant นั้นได้มองไปที่ยายตัวเล็ก แล้วมันก็พูดอะไรออกมาไม่ได้อีก ฮึม ไอ้ monster หินขี้เหนียว แกจะทำอะไรฉันได้ฮะ ดิสเลอร์นั้นยืดอกพยายามให้นมโตที่สุด ทันใดนั้นถ้ำก็สั่นสะเทือน ทั้งเกาะเองก็เริ่มสั่นไหวไปด้วย มีหินจำนวนมาก หล่นลงมาจากเพดานถ้ำหล่นเข้าใส่ฉางเย่และสาวๆ สมบัติอยู่ไหนกันนะ ดิสเลอร์เองยังปัดเศษหินที่พื้นเพื่อดูใต้โต๊ะ เธอไม่เจอกล่องสมบัติอะไรเลยนอกจากรูปสลักลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วน การเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมมานาน พวกเขาจะรู้ทันทีว่ารูปแบบนี้คือวงเวทขนาดใหญ่ พวกเขายืนบนวงเวทนั้นตั้งแต่ที่ก้าวเข้ามาในถ้ำแล้ว บนหัวของพวกเขาเองก็มีฝุ่นและเศษหินเริ่มตกลงมาด้วย ดิสเลอร์และลิตเติ้ลสโนว์นั้นผิดหวังอยู่ พวกเธอหวังกับสมบัติกันสุดๆ แต่กลับไม่ได้สิ่งที่พวกเธอต้องการ ฮ่าย สโตนไจแอนนั้นดูจะไม่โกรธแล้ว มันถอนหายใจออกมาและพูดขึ้น ดูเหมือนจะไม่มีใครหนีสิ่งที่ต้องเกิดได้ คุณสโตนไจแอนนี่มันอะไรกันหรอ ฉางเย่เดินมาข้างหน้าและถามออกมา ไม่ใช่ว่าเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ Pirate King Roger ได้เก็บสมบัติของเขาไว้หรอ ฮะ Pirate King Roger ฝังสมบัติที่นี่หรอ Stone Giant มองมาที่ฉางเย่ด้วยท่าทีสงสัย จากนั้นก็ส่ายหน้าและพูดขึ้น เรื่องไร้สาระอะไรกัน เจ้าคิดว่าข่าวลือนั่นจะเป็นจริงหรือไง นักผจญภัยเอ๋ย เจ้าคิดผิดซะแล้ว มันผิดไปหมดเลย มันไม่ใช่สมบัติหรอกที่ถูกฝัง แต่เป็นปีศาจต่างหากล่ะ Stone Giant อธิบายต่อ หลายปีก่อน นานซะจนข้าลืมไปแล้ว พวกเราได้ตามแคปเทนโรเจอร์ล่องเรือไปในทะเลทั่วทั้งโลก พวกเราได้ยึดเขตได้ทีละเขต เมื่อพวกเรามาถึงที่เขตนี้ พวกเราได้พบกับเกาะลึกลับนี่ แคปเทนโรเจอร์ได้ศึกษาภูมิศาสตร์ของเกาะอย่างดิบดี นี่แหละถึงว่าทำไมเขาถึงได้มาพบสถานที่ที่ซ่อนไว้แบบนี้ได้ ในตอนนั้นเองที่พวกเราเพิ่งตระหนักได้ว่าผนึกนั้นกำลังจะพังทลาย กองทัพสิ่งมีชีวิตโบราณจำนวนมากได้ปรากฏตัวออกมา แล้วเราต้องสู้กับพวกมัน แล้วก็ได้เสียพี่น้องกันไปหลายคน กัปตันโรเจอร์เองก็ยอมเสียสละอายุขัยสามสิบปีของเขาเพื่อคงผนึกไว้ ตั้งแต่นั้นมาพวกสิ่งมีชีวิตโบราณก็ต้องอยู่ในดินแดนของมัน อ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแผนที่สมบัติล่ะ ฉางเย่เอาแผนที่สมบัติออกมา ซึ่งนำพวกเขามาที่นี่ แผนที่นี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตโบราณ สโตนไจแอนท์ตัวสั่น จากนั้นมันก็ได้พูดขึ้น ในที่สุดข้าก็เข้าใจ มันต้องเป็นหนึ่งในแผนการของพวกนั้น พวกปีศาจที่ถูกผนึกต้องสร้างแผนที่นี้ขึ้นมาด้วยเวทมนต์ดำของมัน แม้ว่าพวกมันจะโดนผนึก แต่พวกมันก็ยังคงคาดหวังกับพลังที่ส่งผ่านผนึกนี้ได้ พวกมันใช้ความโลภของผู้คนเพื่อทำลายวงเวทที่ผนึกและปลดปล่อยมันออกมา ดิสเลอร์เองก็รีบหันกลับไปมองอีกทาง และผิวปากราวกับไม่ได้ทำอะไร ตุ้ม ในตอนที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้น ทั้งเกาะก็สั่นอย่างรุนแรงขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่ฝุ่นและก้อนหินตกลงมาอีกแล้ว พื้นเริ่มแตกออก และรอยแตกก็ค่อยๆแผ่กว้างไปยังสิ่งรอบๆ ลาวาสีแดงดำเริ่มปะทุออกมาจากรอยแยกนั้นด้วย ไม่มีเวลาแล้ว พวกสิ่งมีชีวิตโบราณนั้นจะพังผนึกได้แล้ว ไปให้เร็วที่สุด เอาข่าวนี้ไปบอกทุกคนบนโลก สิ่งมีชีวิตโบราณนี้ใช้พวกเจ้ากี่คนในการฆ่าไม่ได้ เจ้าต้องใช้กองทัพในการรับมือกับปีศาจพวกนี้นะ Stone Giant ตื่นตระหนก พร้อมกับพูดต่อ ข้าจะสร้างประตูวาร์ปชั่วคราวให้ รีบไปซะ ในตอนที่มันพูดเสร็จ มันก็ได้เริ่มท่องคาถา มีประตูเล็กๆโผล่ขึ้นมาตรงหน้าของฉางเย่และสาวๆ เร็ว รีบไปซะ ไปจากที่นี่ซะ Stone Giant นั้นเร่งพวกเขา ตุ้ม ระเบิดนั้นดังขึ้น สิ่งต่อมาที่ฉางเย่และสาวๆเห็นก็คือแมลงสาบตัวยักษ์ที่โผล่มาตรงหน้าของพวกเขา ตามด้วยตัวที่สองและสาม มันมีชื่อว่า Circuit Cockroach King Violet Platinum Beast Level หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอช พี สิบสองล้านห้าแสน Defense สามพันสามร้อย Melee Attack หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ถึง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า Skill N ทับ A ถ้ามันไม่ใช่แค่ Circuit Cockroach King หนึ่งหรือสองตัว ฉางเย่คงอยู่และฆ่าพวกมันโดยไม่เกรงกลัว แต่เนี่ยกลับมีโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใครกันล่ะจะกล้าสู้กับพวกมันได้ ไป ไปจากที่นี่กันเถอะ ฉางเย่นั้นรีบตะโกนออกมา สามสาวเองก็ไม่รีรออีกต่อไป พวกเธอรีบวิ่งเข้าไปที่ประตู หลังจากที่ผ่านประตูไปแล้ว พวกเธอก็ได้มาอยู่ที่จุดวาร์ปของปราสาทหยกขาว ฉางเย่ก็มองไปที่ Stone Giant และพูดขึ้น คุณ Stone Giant แล้วนายล่ะ หึม ข้าตายมานานแล้ว Stone Giant ได้ยิ้มออกมานิดๆ ราวกับว่ารู้สึกแปลกๆที่ฉางเย่ห่วงเขา ข้าก็แค่เศษวิญญาณที่อยู่ในผนึก จุดประสงค์ของข้าก็คือเตือนคนที่ก้าวเข้ามาในถ้ำ แต่ แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เจ้าก็อย่าโทษเด็กน้อยนั่นเลย แม้ว่าเธอจะไม่ทำแบบนั้น แต่ผนึกของกัปตันก็คงหายไปอยู่ดี มันคงยื้อได้อีกไม่กี่ปี แต่แม้ว่าผนึกจะพัง อย่างน้อยเจ้าก็รู้เรื่องที่จะเกิดขึ้น นักรบ ถ้าเจ้ามีความกล้าและพลังเพียงพอ จงกลับมาที่นี่ และทำลายวงเวทนี้ซะ เจ้าจะทำได้ก็ต่อเมื่อผนึกนี้หายไปแล้วเท่านั้น ติง คุณได้ทำ quest Access to the Treasure สำเร็จ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งแสนหน่วย ติง Stone Giant มี quest ให้กับคุณ Preventing Future Trouble คุณจะรับไหม รับ ไปเดี๋ยวนี้ พลังของข้าจะหายไปแล้ว ข้ายื้อประตูนานกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะ Stone Giant ได้ร้องออกมา ในเวลาเดียวกัน Circuit Cockroach King ก็เห็นฉางเย่ มันได้กรีดร้องออกมาและเหวี่ยงขาหน้าเข้าใส่ฉางเย่ด้วย ฉางเย่นั้นรีบวิ่งผ่านประตูก่อนที่ขานั้นจะมาโดนตัวของเขา หลังจากที่ฉางเย่ผ่านประตูมาแล้ว เขาก็ได้มาอยู่ที่ปราสาทหยกขาวด้วย ประตูด้านหลังของเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยทันที ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ quest ในตำนานอันยิ่งใหญ่ The Invasion of the Ancient Creatures ได้ทำงาน สิ่งมีชีวิตโบราณจำนวนนับไม่ถ้วน ได้โผล่ออกมาที่ Baroque Island ใน Cameroon Island พวกมันจะมาถึงในตอนหนึ่งทุ่มตรง สามวันต่อจากนี้ มอนสเตอร์พวกนี้แยกย้ายออกจากเกาะและออกโจมตีทั่วทั้งโลก ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าร่วม quest ในตำนาน ซึ่งมีส่วนร่วมในการหยุดการรุกรานของสิ่งมีชีวิตโบราณ ระหว่างการต่อสู้ ผู้เล่นจะได้ Insect Shells ของแต่ละระดับ Violet Platinum Yellow Gold และ Grey Silver ผู้เล่นสามารถใช้ Insect Shell แลกอุปกรณ์กับพ่อค้าของเหตุการณ์นี้ในเมืองหลักได้ อุปกรณ์ระดับดีที่สุดก็คือ Violet Platinum ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ พวกสิ่งมีชีวิตโบราณจะแบ่งออกเป็น แปด กองทัพ ในตอนที่มันโจมตีเมืองหลักแต่ละเมือง พวกมันจะไปถึงเมืองหลักได้โดยผ่านทางเขตวาร์ปของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ ถ้ามอนสเตอร์ยึดเมืองหลักได้ สาม หรือมากกว่าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ ผู้เล่นทุกคนจากเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ จะได้รับการลงโทษเลเวลลบหนึ่งสำหรับเมืองต่อไปเริ่มจากเมืองที่ สี่ ในอีกด้าน ถ้าผู้เล่นสามารถป้องกันเมืองได้มากกว่า สาม เมืองในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับรางวัลเลเวลบวกหนึ่งเพิ่มเติม ถ้าผู้เล่นหยุดมอนสเตอร์ไม่ให้เข้าประตูวาร์ปมาที่ Ten Barren Sea ได้ ผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟเวอร์จะได้รางวัลเลเวลบวกสี่ ในตอนนั้นเองเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ทำการประกาศเกี่ยวกับ quest ในตำนานขึ้นมา ฉางเย่ นี่นายทำอีกแล้วใช่ไหม ก่อนที่ฉางเย่จะได้พักหายใจ เขาก็ได้รับข้อความจาก Snow Seeker เธอหมายความว่ายังไงกัน ฉันทำอีกแล้ว ฉันเนี่ยเป็นคนดีนะ ฉันไม่เคยไปผับด้วยซ้ำ ฉางเย่พยายามหยอกล้อ Snow Seeker กิล Crimson Rage น่ะแปลกๆ กิลนี้มักจะมีแต่สาวแสบๆ ในฐานะหัวหน้าของพวกสาวแสบ Snow Seeker ก็น่าแปลกใจอยู่นิดๆ ฉางเย่กลัวแค่การยั่วของพวกสาวแสบอย่างพวก Perfume Water เท่านั้น แต่เขากลับชอบหยอกล้อ Snow Seeker ซะงั้นน่ะ Snow Seeker อึ้ง จากนั้นเธอก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของฉางเย่แปลกนิดๆ เธอเลยไม่สนใจคำหยอกล้อของเขาและพูดขึ้น นี่ ฉันหมายถึง quest ในตำนานนั่นน่ะ อย่าบอกเชียวนะว่านายไม่เกี่ยวด้วย ก็ไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยนี่ <laughs> ดิสเลอร์ เยตัวเล็กนั่นแหละที่เปิด quest ขึ้นมา ฉางเย่หัวเราะ ในตอนที่ฉางเย่และสาวๆพบตำแหน่งของสมบัติที่เป็น quest ในตำนาน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนก็คือ quest ในตำนานอันใหม่เนี้ยได้ถูกเปิดขึ้นมา ฮ่า พวกเธอเนี่ยตัวสร้างปัญหากันจริงๆเลย Snow Seeker ได้แต่ถอนหายใจออกมา จากนั้นก็พูดต่อ มาคุยกันดีกว่าว่าเราจะหยุดการรุกรานของสิ่งมีชีวิตโบราณพวกนั้นได้ยังไง ฉางเย่พยักหน้า แน่นอน เขารู้ว่ากิลเดียวคงไม่มีความสามารถที่จะหยุด quest นี้ได้ วิธีเดียวที่ผ่านมันไปได้ก็คือ รวมพลังของผู้เล่นทุกคนในจีน ดังนั้นฉางเย่จึงได้พูดขึ้น งั้นก็ไปเรียก Green Sleep Prince One Sword Stroke และหัวหน้ากิลคนอื่นๆมา เราคงทำ quest ในตำนานนี้ไม่ได้ถ้ามีแค่กิลเรา เราต้องหาตัวช่วยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้